สวัสดีครับท่านผู้ชม ข่าวเช้าประจำวันอังคารที่ 15 กุมภาพันธ์ พศ 2565 นักข่าวเราไปเก็บภาพบรรยากาศน่ารักน่ารักที่จุดตรวจวันวาเลนไทน์มอบดอกไม้แทนใบสั่งของกองกำกับการ 2 กองบังคับการตำรวจทางหลวง มาให้ชมกันครับ เมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ พศ 2565 ที่ผ่านมา เวลา 10.00 น.ภายใต้การอำนวยการของพันตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ์ผู้กำกับการ 2 กองบังคับการตำรวจทางหลวง โดยพันตำรวจตรีกฤษ ธีระเวชสุวรรณ สารวัตรสถานีทางหลวง 1 กองกำกับการ 2 กองบังคับการตำรวจทางหลวง ได้สั่งการให้ร้อยตำรวจเอกชัยวัฒน์บุญส่ง พร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีทางหลวง 1 กำลัง 10 นาย ตั้งจุดตรวจเพื่อการป้องปรามอาชญากรรม กวดขันวินัยจราจรและลดอุบัติเหตุบนท้องถนน บริเวณหน่วยบริการประชาชนตำรวจทางหลวงทับกวางสาย 321 ถนนมาลัยแมน อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม ประชาชนที่ขับขี่ยานพาหนะผ่านจุดตรวจดังกล่าวที่ทำผิดกฎจราจรได้ดำเนินการตักเตือนตลอดทั้งมอบดอกไม้แทนใบสั่ง จำนวน 100 ราย เราไปชมภาพบรรยากาศน่ารักน่ารักพร้อมกันเลยครับท่านผู้ชม และอย่าลืมครับฝากท่านผู้ชมที่ติดตามช่องชมรมสื่อดอนเมืองของเรา กดถูกใจกดติดตามให้ทีมงานของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ